น้ำขึ้นแรงมาก วันนี้น้ำสกปรกนะคะ วันนี้น้ำสกปรกค่ะ ดูนะคะ จะเป็นดำๆ จะดำ สกปรกบ้านเขาสำหรับบ้านเราใสนะคะ สกปรกจากน้ำฝนนะคะ ฝนตก